ใส่ส้นสูงมาด้วยแบบว่า
ต้องถือไม้ดีๆ
เฮ้ยมีอยู่ข้างเดียวเลยนะ
ฮัลโหล 1 2 3 4เหรอ ไม่ตีมันฟึดฟัดเฉยๆ มีไม้ให้ช่วยถือไหมคะเดี๋ยวช่วยได้
เดี๋ยวอีกค่ะ เอาอีกค่ะ
โอเค
แล้วก็บอกมารีญาว่าไงครับ
มองกล้องแป๊บนึงนะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะมารีญากับพี่วรรณสิงห์มารับไปประกาศนียบัตรของเราในด้านของเกี่ยวกับสนับสนุนความหลากหลายเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะได้รับเกียรติจาก UNAIDS กับ APCOM มากๆเลยแต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่มารีญาทำก็ไม่ได้เป็นอะไรที่พิเศษมากค่ะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากกว่า
อืม
จำเป็นที่เราควรที่จะสนับสนุนกันเท่าเทียมในสังคม ค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าการที่เราได้รับอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เหมือนเพิ่มพลังและมุ่งมั่นให้เรายิ่งใช้แพลตฟอร์มต่างๆของเรา สร้างสังคมที่ยอมรับทุกฝ่ายแล้วก็น่าอยู่สำหรับทุกฝ่าย
อืม
พี่วรรณสิงห์นะคะ
อ่ะพี่เก่งนะครับ
เรื่องสิทธิมนุษยชน
ก็ รู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวครับว่าโอ้โหได้ด้วยเหรอขอบคุณมากนะครับแล้วก็
อืม
<laughs> ขณะเดียวกันก็เป็นความรู้สึกรับผิดชอบครับว่าในเมื่อมีคนเห็นว่าเราเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็มีความรับผิดชอบที่ต้องทำต่อไปให้มีผลลัพธ์ที่เป็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องกลุ่ม LGBTQI+ เนี่ยก่อนหน้านี้ยอมรับเลยว่าตัวเราเองอาจจะยังไม่ได้ active ในการพูดคุยเรื่องสิทธิของคนกลุ่มนี้เยอะนะฮะ
อืม
พอได้รับรางวัลถึงแม้จะไม่ใช่ในเรื่องนี้แต่จากองค์กรที่เขาทำเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าโอเคในอนาคตเราอยากจะพูดเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
ไม่ใช่แค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นในสังคมแต่ว่าคนทุกกลุ่มที่ยังคงเป็นคนชายขอบยังเป็นคนที่เหลื่อมล้ำหรือว่าไม่ได้รับสิทธิเท่าเทียมมีอยู่เต็มไปหมดไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยมีทุกมุมโลกนะครับก็อยากให้ทุกคนฮะ ดูรอบๆตัวเองแล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ใครได้ก็เป็นครับผมไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นครับ
อืม
เหมือนเราสองคนก็เห็นปัญหาพวกนี้มานาน
อืม
จะตีแผ่ไงให้แบบ ให้มันพัฒนามากขึ้นนะครับ
มันเป็น public มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็การที่เราเปิด conversation ให้กว้างค่ะ การที่เรากล้าที่จะพูดกล้าแสดงออก อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางที่เราสามารถขับเคลื่อนให้คนเริ่มรู้จักว่ามันมีปัญหาในสังคมอยู่ค่ะ คิดว่าทางพี่สิงห์ก็
ครับ
ทางมีเดียต่างๆ
เราก็พยายามทำสื่อออกมานะฮะที่ หลักๆคืออยากให้มันดูสนุกก่อนประเด็นพวกนี้โดยพื้นฐานเราไม่อยากให้คนดูรู้สึกว่าเครียดต้องมาคุยอะไรคนทะเลาะกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าทำให้ดูสนุกในขณะเดียวกันมองเห็นปัญหาที่เป็นประเด็นแล้วก็เราอยากสื่อสารทั้งในเชิงวัฒนธรรมและในเชิงโครงสร้างไปพร้อมกัน คือในแง่ที่ไม่ใช่แค่ว่าเรามองเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่เปลี่ยนมุมมองแล้วมันจะจบอย่างเดียวมันต้องมีการเปลี่ยนกฎหมายบ้างในบางเรื่องมีการเปลี่ยนเรื่องโครงสร้างบ้างในบางเรื่องก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าแต่ว่าหลักๆก็เรื่องของการทำสื่อหน้าที่รับผิดชอบหลักๆของเราในฐานะคนทำคอนเทนต์ก็คือการสร้างมุมมองที่เปิดกว้างแล้วก็มองเห็นคนเท่าเทียมกันให้กับสังคมไปพร้อมๆกันด้วยครับ
อย่างสองท่านมีความคาดหวังยังไงที่มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้
ความหวัง
มันจะเปลี่ยนแปลงยังไง
ไหม
ในแง่ไหนครับในแง่ไหนในเรื่องอะไร
ในแง่แบบเป็นคนยอมรับมากขึ้นกับความหลากหลายในสังคมทั่วไปโดยรวมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีหวังค่ะ แต่ก็กลัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่กับทางโซเชียลมีเดียต่างๆ มันก็สร้างให้ฝ่ายมันเหมือนยิ่งมาฝั่งนี้มากขึ้นยิ่งไปอีกฝั่งนึงมากขึ้น แล้วก็เหมือนสร้างความเกลียดชังความแตกแยกมากขึ้นด้วย แต่ก็รู้สึกว่ามันก็มีหลายคนที่ออกมา support แล้วก็เห็นว่ามันมีความคิดเห็นหลากหลาย มีความหลากหลายทางเพศ ความหลากหลายทางจิตใจค่ะ มันก็หวังว่าคนก็เห็นมากขึ้นแล้วก็ยอมรับมากขึ้น
อืม
คิดว่ามันก็ยังเรายังอยู่อีกไกลค่ะ ถึง moment ที่ทุกคนจะยอมรับ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆพูดถึงเรื่องนี้เรื่อยๆ
ครับ
อืม
ครับโซเชียลมีเดียก็มีผลให้เกิดการเปลี่ยนมุมมองในหลาย ๆ ด้านนะครับ โดยเฉพาะ อย่างเรื่องเพศสภาพเรื่องสิทธิทางเพศก็มีการเปลี่ยนมุมมองจากโซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วผมเองในฐานะที่เป็นผู้ชายนะฮะก็หลังจากที่มีกลุ่มคนที่มาเคลื่อนไหวในด้านความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยเราก็ได้สะท้อนกลับมามองตัวเองด้วยบางเรื่องเราก็มี privilege จริง ๆ บางเรื่องเราก็ sensitive น้อยไปจริง ๆ นะครับแล้วก็ปรับตัวไปพร้อมกับสังคมด้วยไม่ได้มาจากในมุมมองผู้ที่ตื่นรู้แล้วแล้วแบบมาสั่งสอนทุกคนอะไร แต่ว่าอยากเรียนรู้ร่วมกันไปแล้วเราก็ในฐานะคนมีสื่อก็อยากจะนำเสนอในแง่นี้ด้วยที่แบบชวนทุกคนมาเรียนรู้เรื่องความเท่าเทียมพร้อมกันนะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในอีกหลายๆประเด็นทางสังคมที่ผมและมารีญายังมีส่วนร่วมในการผลักดันในอนาคตครับ
อืม
การงานนี้จะได้เจอทั้งสองคนไหมครับวันที่ 27
อืม
เดี๋ยวกำลังดูตารางกันอยู่นะฮะยังไม่ได้ตกลงกันเลย
ก็
เออ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าว่างก็น่าจะไปแหละครับผม
เออ
ครับเพราะว่าเราก็เพิ่งรู้ตัวเรื่องรางวัลนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองครับ
อืม
พอได้รับรางวัลแล้วจะแอบเกร็งไหมครับว่า
เออจะต้องหน้าที่จะต้องเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยภาระ
จะทำ หน้าที่
คิดว่ามันเหมือนเติมพลังมากกว่าค่ะ
อืม
ว่าเหมือนว่าคนได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยิ่งทำต่อไป แล้วก็ยิ่งต้อง ทำแบบระมัดระวัง แล้วก็ทำแบบ รอบคอบมากขึ้น
เป็นทั้งกำลังใจทั้งพลังแล้วก็ทั้งความรับผิดชอบเพิ่มเติมนะครับว่าเราโอเคเขาให้เรามาแล้วก็ต้องทำให้สมศักดิ์ศรีที่เขาให้มาหน่อยไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
ปล่อยผ่านหลายๆเรื่องแล้วไม่ทำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เหมือนกับที่ทั้งคู่เป็นกำลังใจและพลังให้กัน
เป็นไหม
<laughs> แน่นอนแน่นอน
ตอนนี้เขาเป็นกำลังใจให้ผมเรื่องความสูงมากนะครับเพราะว่าวันนี้ใส่ส้นสูงขึ้นมาอีกนะครับ
เราก็
ประมาณ1หัวนะฮะ
<laughs> ความเตี้ยมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติ
ครับ
<laughs> ความหลากหลายทางความสูงก็มี
เช่นเดียวกับความหลากหลายทางเพศนะโยงเข้าประเด็นให้
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามเลยแล้วกันว่า
เป็นการ
อืม ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นไง
เอ่อ ความสัมพันธ์
สถานะยังไงเออ
ขำเลยจ้ะ
อ๋อพี่สิงห์ก็ชัดเจนมากตอนนี้
เออ
ครับก็ชัดกันนะทั้งคู่นะครับ ครับก็คบกันอยู่ครับผมครับ
อืม
จบ ตอบอะไรได้อีก
ตอนนี้เหมือนพี่สิงห์โดนแซวหนักมากรู้สึกยังไงบ้าง
เออทวงคืนอะไรอย่างงี้
คือไอเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรใช่ไหมแต่ว่าการที่ไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วโดนแซวตลอดเวลาเนี่ยบางทีก็แบบช่วยฟังสิ่งที่ลุงจะพูดด้วยบางทีรีวิวกล้องอยู่ก็ถามมารีญาอยู่ไหนตลอดนะฮะก็สุดท้ายก็ต้องเรียกมารีญามาปรากฏตัวหน่อยนะครับเพื่อให้แฟนๆสนใจการรีวิวกล้องบ้างเป็นต้นนะฮะ
อ่ะ อืม
กลายเป็นว่าแฟนๆเราตอนนี้ไม่สนใจเราแล้ว
ใช่ครับทุกคนติดตามเพจผมเพื่อดูมารีญาครับ
เออ แต่ว่ามันก็
มารีญาก็เช่นกันค่ะ <laughs> ใช่
เอาเลย
มันก็เป็นเรื่องดีใช่ไหม
ก็ ขออนุญาตถามไปคิดกันตอนไหนครับพี่สิงห์แบบไปเจอกันยังไง
ประเด็นมันโยงไปตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
อยู่จะตอบไหม
อ่ะไม่อยาก
อืม พี่ว่าเราก็ได้เริ่มทำงานกันด้วยค่ะเพราะว่าทั้งสองเราก็สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะเพราะสิ่งแวดล้อมมันก็เป็น
ครับ
stakeholder ใหญ่โตสำหรับคนทุกคนเลยอืมแล้วตอนเราเริ่มทำเรื่องนี้ก็ เมย์ก็เห็นความเก่งของพี่สิงห์ค่ะแล้วก็เห็นความพยายามมากๆเลยในเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่เก่งมากและผู้ชายที่แบบว่าน่านับถือค่ะ
ตอนนี้หน้านักข่าวทุกคนดูเขินแทนผมไปมากนะฮะ
<laughs> ก็เลยก็เลยชอบค่ะ
ยักไหล่ทีหนึ่ง
<laughs>
เหมือนเป็นที่ปรึกษาอีกหนึ่งคน
แน่นอนค่ะใช่ค่ะ
พี่สิงห์เข้าใจ ในตัวเรายังไงบ้างครับเข้าใจทุกเรื่องไหม
พูดกันเหมือนผมไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ สิงหลบไป คิดว่าเข้าใจค่ะเข้าใจเราสามารถคุยกันกับทุกเรื่องได้
อืม
แล้วพี่สิงห์ก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะเมย์ก็คิดว่าเราก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลเหมือนกันเราก็สามารถคุยได้ทุกเรื่องอะค่ะ
อืมอืม
ดีมาก
เออ
เพราะว่าถ้าเราตอบเองเราจะเขินมาก
เอออยากฟังของพี่สิงห์แล้ว
อ่ะพี่สิงห์
อ๋อแล้วผมต้องตอบได้เหรอครับครับครับอะไรครับถามอะไรครับ
อะไร
ชอบอะไรในตัวน้องบ้าง
เออถูกใจอะไรนะ
เฮ้ย
แหม
เข้าใจแล้วความรู้สึก
อ่ะ
ครับ ก็เป็นคนฉลาดมากนะครับผมแล้วก็เราคิดว่ามันเริ่มจากความสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะฮะแล้วก็จากนั้นก็โยงไปประเด็นอีกหลายประเด็นทางสังคมที่เราก็อยากเคลื่อนไหวร่วมกันนะครับทีนี้มันเรื่องเป็นคนคบกันเรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบปกติมันก็มีอยู่แหละแต่ว่าสิ่งที่ทำให้สำหรับผมมันค่อนข้างพิเศษหน่อยก็คือเรื่องของ การที่เราแบบสามารถมีส่วนร่วมพร้อมกันในเรื่องที่ใหญ่กว่าตัวพวกเราเองได้อย่างเช่นรางวัลในวันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มันทำให้มันมากไปกับมากกว่าเรื่องของเราสองคนกลายเป็นว่าเราร่วมมือกันแล้วทั้งในเชิงความสัมพันธ์ก็ดีแล้วในเชิงอื่นๆก็ดีแล้วมันทำอะไรที่ใหญ่กว่าสิ่งที่พวกเราทำได้โดยแยกกันครับ
อืม
เหมือนเป็นอีกหนึ่งคู่รักสิ่งแวดล้อม
อืม ได้ไหมสนุก
แล้วอีกหนึ่งแล้วคนอื่นคือใครบ้างครับ
ก็เคยมีคู่อื่นมาแล้ว
เออพี่พูด <laughs> เราจะไม่พูดถึงคนอื่น
มีใครบ้างอ่ะ พูดมาแล้วผมยกตัวอย่าง
<laughs> เออ
ก็สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็อีกหลายๆประเด็นแต่ว่าแน่นอนสิ่งแวดล้อมจริงๆเราเป็นเรื่องที่เรา ใส่ใจกันมากๆแล้วก็ตอนนี้เรามาพูดกันเรื่องความเท่าเทียมทางสังคมเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ว่าเราก็อยากจะผลักดันว่าถ้าเราไม่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยสังคมมนุษย์ จะไม่มีที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เราการที่เราอยากทำสังคมมนุษย์ให้ดีเนี่ยถ้าเราไม่มีพื้นฐานเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมันจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็เรื่องของภาวะเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศหรือ climate change เนี่ยกำลังจะมาถึงอย่างรวดเร็วและฉับไวกว่าที่เราคิดเยอะแล้วเราก็อยากดึงประเด็นเราทั้งคู่เนี่ยคุยเรื่องนี้กันเยอะมากอยากดึงประเด็นด้านนี้มาให้อยู่ตรงศูนย์กลางของความสนใจบ้างครับผม
อืมแสดงว่า
นอกจากคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วคุยเรื่องอนาคตกันบ้างไหม
เออ
อนาคตของสิ่งแวดล้อมนี่แหละค่ะ
<laughs> อนาคตของเราทั้งคู่นะ
ทุกคนครับผมเพิ่งคบกันมา4 เดือนนะครับใจเย็นนะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่สิงห์4 เดือนนี้ที่ผ่านมา
ก็ยังหาประเด็นต่อไปได้นะฮะ Happy ดีครับ happy หน้าตาผุดผ่องจนคนทักว่าอ้วนทุกวันเลยครับเพราะกินเยอะนะชวนกันไปกินอยู่ได้นะครับ
เออ
จริงๆแบบพี่สิงห์อาจจะใช้แบบเมื่อก่อนใช้ชีวิตแบบว่าสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันดูเปลี่ยนไปไหมพี่ตั้งแต่เราคบกับเขาหรือมัน
อืม ดู ซอฟต์ลงไหมฮะ
soft ลงไหมหรือมันยัง
ซ้อมแล้วค่ะ
เออ
ไง
ข้อแรกคือตอนนี้ผมไปไหนไม่ได้นะครับผมติดอยู่ในเมืองไทยนะครับผมก็เลย ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้แต่ว่าเราก็อายุ36แล้วนะก็ถึงวัยที่จะ แบบว่านิ่งๆนะครับแล้วก็เจอที่ที่เราอยากอยู่พอดีนะฮะก็ happy ดีครับ
เออ
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยพ่อเขินมาเลิกสัมภาษณ์เถอะ
เป็นที่ที่เขาอยาก เราเป็นที่ที่เขาอยากอยู่
เอาถามมารีญาเอง
เออ
เขาก็เป็นที่ที่เราก็อยากอยู่เหมือนกัน
เออ
จบยัง
จบแล้ว
จบนะ
ค่ะ
จริงๆพี่สิงห์จริงๆมันก็
ไม่จบ
มารีญาตัวคุณแม่เองก็เหมือนจะไฟเขียวรับรู้ทุก
ค่ะ
เออไฟเขียวความรักครั้งนี้
เรื่อง
คุณแม่ของมารีญาไม่มีไฟใดๆเลยค่ะคุณแม่ของมารีญาก็เป็นด่านที่ค่อนข้างเข้มงวด
เข้มงวด
เข้ม
เข้มงวด
เข้มงวด
งวด
เออ
เข้มงวด เข้มงวดค่ะ แต่คุณแม่ก็เป็นคนที่สามารถคุยได้มีเหตุมีผลเหมือนกันนะคะค่อนข้างแบบ
อืม
very modern ก็คุยกับพี่สิงห์ได้ดีเหมือนกัน
อืม
ซึ่งคุณแม่ยืนอยู่หลังกล้องตรงนู้นนะครับ
กำลังแบบกำลังพูดอะไรเกี่ยวกับลูกฉัน
แสดงว่าได้ทั้งสองครอบครัวได้เจอกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม จะไปถึงไหนเนี่ย
ไม่ได้มีการฝากฝังอะไรไหมครับพี่สิงห์
ไม่ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะฮะแล้วก็เผอิญ ที่เขินขนาดนี้เพราะว่าปกติตอบแต่เรื่องการเมืองและสิ่งแวดล้อมนะครับ
มันไม่ชินอ่ะเนาะ
เพิ่งเดินสัมภาษณ์เรื่องพวกนี้ก็วันนี้แหละฮะ
พี่สิ ทีนี้โดนทวง
เอาต่อเอาให้จบ
ทีนี้
หลายๆคนก็ทวงมารีญาคืน
เออเริ่ม
พี่สิงห์
ไป
เออทวงคืนมารีญาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไงบ้างมีทวงคืนมารีญาด้วยนะ
อ๋อมีคนทวงคืนใช่ไหมฮะก็ผมก็ได้แถลงไปแล้วไม่คืนจบนะฮะ
อืม เราก็ยืนยันเนาะ
ยืนยันคำเดิม
ก็แล้ว คืนคือยังไงอ่ะคือแบบว่าเอาคืนกันไปอะไรเงี้ยไม่ได้ดิก็
ถ้าเราไม่ใช่ของใครด้วยซ้ำค่ะคือไม่เข้าใจว่าจะทวงคืนอะไร
แต่ก็เข้าใจว่าคงแซวกันหนุกๆกันนะฮะแล้วก็
เออ
เราก็รู้ตัวดีว่าเราได้เอาสมบัติชาติมาไว้กับตัวนะครับก็
ภูมิใจไหมครับ
เป็นความภาคภูมิครับทำอะไรมาในชีวิตนี่ไม่เคยรู้สึกดีภูมิใจขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ การสัมภาษณ์ข่าวบันเทิงมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ อยู่ในวงการนี้มานาน
SOS Earth ค่ะจริงๆเราก็ได้ร่วมงานกับ SOS Earth เมื่อไม่นานนี้เองเกี่ยวกับเรื่องของขยะค่ะแต่ตอนนี้มารีญาก็โฟกัสถึง SOS Earth แบบเต็มที่เลยSOS Earth ก็เป็น social enterprise ที่มาได้ติดตั้งกับเพื่อนไว้อะค่ะ เราก็จะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าตอนนี้สิ่งแวดล้อมต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยถ้าเราอยากจะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป
ครับ
ตอนนี้ก็สามารถติดตาม SOS Earth ทาง Facebook YouTube กับ Instagram ได้ค่ะ แล้วเราก็เหมือนที่พี่สิงห์พูดเมื่อกี้นี้ค่ะ ว่าพยายามหาทางที่จะทำในเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สนุกค่ะเพราะว่าเหมือนหลายๆคนก็อยากจะช่วยหรือว่าอาจจะยังไม่รู้ช่องทางหรือว่าคิดว่าถ้าเราต้องมาทำอะไรแบบนี้มันจะน่าเบื่อหรือว่าจะเครียด
ครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่สนุกมาก และมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของทุกสิ่งที่มีชีวิตบนโลกใบนี้
อืม อืม
มันควรที่จะสนุกและมันควรที่จะแบบสดใส ก็เลยมี SOS Earth ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามแล้วก็มาช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกัน
ครับล่าสุดก็มีมิวสิกวิดีโอที่มารีญาชวนผมไปเล่นด้วยนะฮะก็สุดท้ายก็คือจะเห็นหน้าเราสองคนเนี่ยนะครับอยู่ในผลงานของ SOS Earth ด้วย
ก็เรียกว่าช่วยน้องเต็มที่
ที่ผ่านมา
ครับ
ทุกเรื่อง
ถือคติว่าขออะไรก็ตอบได้จ้า
เป็นฝ่ายยอมเนาะ
เรียกว่าตามใจนะพี่
ครับ ใช่ครับครับครับเออว่ะเราไม่น่าเปิดโพรงให้ปุ๊บเนี่ยเลี้ยวกลับมาทันทีนะ
กลับมาดีๆแล้ว
เราเปิดเองอ่ะ
ตามใจไหมพี่สิงห์
เอาเขินแล้วพอ
แต่มิวสิกวิดีโอนี้มันน่าสนใจมากค่ะเพราะพี่ว่าน AF ก็ได้มาร้องเพลงด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมิวสิกวิดีโอเรื่อยๆออก
ครับ
อืม
มาก็รอติดตามกันนะคะ
ครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะ
โอ้ยตลกใช่ไหม
ไม่ได้นะครับ
โอเคครับ
ไม่ได้เจอนานใช่ไหมพี่สิงห์
เออ